สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเนาะให้ เอฟ ซี ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับเนาะ วันนี้วันพฤหัส ที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็มีเวลากระตุกได้ที่ฮานอยเหมือนเดิมนะครับเนาะให้ขอฮานอย ฮานอยหลุดไปสองวันนะครับเนาะหลุดไปสองวันจับทางไม่ได้เลย หลังจากเข้าติดต่อกันมาหลายวันนะครับเนาะสามตัวแตกก็มี หลุดมาสองวันครับเนาะดูที่วันนี้จะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหมหรือจะพักก่อนคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเนาะ ถ้าอยากจะพักก่อน ก็คอมเมนต์บอกกันได้ แต่ช่วงเช้าก็เป็นของรัฐบาลไทยไปก่อนนะครับเนาะ วันนี้เป็นของหวยซองลับนะครับจากพี่ชายใจดี ก็ขอบคุณพี่ชายใจดีนะครับแนวทางแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องนะครับเนาะ หวยซองลับ ก็วันนี้ไม่ได้คลิปสดเหมือนเดิมนะครับก็คลิปผ่านของนนท์มาเที่ยวที่ สวนบางกระเจ้าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายดูนกดูไม้ครับเนาะ แล้วก่อนกลับบ้านก็ให้อาหารปลาเหมือนเช่นเคยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับเนาะ อุโมงค์ต้นไม้ร่มรื่น ปั่นจักรยานออกกำลังกายบางคนก็เดินแล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่สะดวกบางคนก็วิ่ง ต้นไม้เขียวขจีนะครับเนาะบรรยากาศดีมากนะครับ สายรักธรรมชาติแนะนำเลยนะครับเนาะแนะนำเลย อยู่แถวพระประแดงนะครับ บรรยากาศดีมาก ปั่นจักรยานเหนื่อยๆก็นั่งพักกินขนมนมเนยนะครับเนาะ มีที่ให้นั่งมาหินอ่อนบ้างหรือจะปูเสือนั่งก็แล้วแต่นะครับเนาะเอาที่สะดวก บ่าวสารามชอบมากนะครับเนาะมีเวลา ก่อนเที่ยงหรือไปหาบ่ายโมงบ่ายสองชอบมาก บรรยากาศดีๆช่วงที่ผ่านมาเป็นหน้าฝนครับเนาะต้นไม้เขียวขจีใบร่มรื่นเลยนะครับเนาะ แต่ถ้าหลังปีใหม่ไปแล้วก็จะเป็น ใบไม้เริ่มร่วงครับเนาะทีนี้ก็จะไม่เท่าไหร่นะครับเนาะ แต่ก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ยังไม่ไม่เท่าไหร่เฉยๆสายรักธรรมชาติแนะนำนะครับแนะนำถ้าใครอยู่แถวพระประแดงนะครับเนาะอยู่ใกล้เคียงประมาณนี้ ก็มาที่แนวทางของเรานะครับแนวทางของเราก่อนอื่นดูผลงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะหวยซองลับ วันที่สิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ บนนะครับ หวยซองลับ วิ่งสี่รองศูนย์นะครับ วิ่งสี่รองศูนย์ จับคู่ให้สามคู่นะครับงวดที่แล้วสี่ศูนย์ เก้าศูนย์ สี่ห้า สามตัวก็หนึ่งสี่ศูนย์ สี่เก้าศูนย์นะครับ ก็ไม่เข้านะครับเนาะ แนวทางรัฐบาลไทยเขาออกบนสองสองหนึ่งนะครับ อย่างที่เคยบอกนะครับเนาะ เลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มานะครับเนาะจับคู่ลำบากนะครับ จับคู่ลำบากเลย ถ้าเลขเด่นเลขตั้งหลักไม่มานะครับ ส่วนชุดล่างนะครับล่างเด่นเก้ารองแปดนะครับ ก็เข้าที่แปดนะครับเนาะ เด่นเก้ารองแปดเข้าที่แปดเลย จับคู่ให้สี่คู่นะครับเนาะ หลักเก้าก็เก้าสาม เก้าสอง หลักแปดก็แปดสอง แปดสามนะครับ ก็เข้าแปดสามนะครับเนาะเป็นตัวกลับนะครับล่างสี่คู่นะครับเนาะ งวดที่แล้วล่างสี่คู่บนสามคู่นะครับเนาะ ก็เข้าล่างนะครับเนาะเข้าล่าง ผมก็กลัว ว่าเลข เด่นจะกอดคอกันมาเนาะผมแอบคิดอยู่ เพราะเคยเป็นนะครับหวยซองลับ เลขเด่นกอดคอกันมา เคยมีนะครับเนาะเคยมีให้เห็น ก็ไม่กอดคอนะครับเนาะแปดสามสามแปดเข้าตัวเหรอเข้าตัวกลับนะครับ ไม่ได้เด่นไม่ได้เด่นไม่ได้เน้นให้นะครับเนาะ เน้นให้คือหลักเก้านะครับเนาะ เก้าสามเก้าสองตัวเด่นตัวเน้นขีดเส้นใต้ให้นะครับออกชุดรองนะครับคือแปดสามนะครับเนาะพอเด่นเก้ารองแปด ใครตามก็ดีจะด้วยนะครับเนาะหวยซองลับ ก็ วันนี้ได้มาแล้วนะครับเนาะได้มาเมื่อคืนเลยสดๆร้อนๆเลยเมื่อคืน พี่ชายใจดีส่งมาให้ นั่ง อยู่บ้านนะครับเนาะพี่ชายส่งไลน์มา ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกันนะครับเนาะ เผื่อมีโชคมีลาภร่วมกันก็ประมาณนี้นะครับเนาะ <coughs> แต่ไม่บอกสามมีเลขฝันด้วยนะครับเนาะ บอกสามฝันหลายวันครับเนาะ จะมีเวลาลงให้นะครับเนาะเลขฝัน สามตัวเลยเหมือนมีคนมาบอกนะครับเนาะ เหมือนไปเที่ยวที่ไหนไม่รู้เหมือน มันไปเที่ยวมันจะหลงทางแหล่ไม่หลงทางแหล่นะครับเนาะ แต่สามตัว เพื่อมีโชคมีลาภร่วมกันครับเนาะมีเวลาลงให้นะครับ เลขฟันเบาสารคามครับเนาะ <coughs> จุดนี้เอาเลขแนวทางหวยซองลับ ของพี่ชายเจดีไปก่อนนะครับเนาะ ก็ใครสะดวกจดจดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิม วันนี้นะครับเนาะ งวดนี้งวดที่หนึ่งธันวาคมหวยสัญจรที่เชียงใหม่นะครับ ฝ่าสัญจรไปด้วยกันนะครับเนาะ บนนะครับเด่นสี่รองเจ็ดนะครับ เด่นสี่รองเจ็ด งวดที่แล้วเด่นสี่รองศูนย์ครับเนาะ ถ้าจำไม่ผิด เด่นสี่รองเจ็ด จับคู่นะครับ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดนะครับ ชุดสามตัวหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับชุดสามตัว มีสองชุดนะครับเนาะ สี่คู่นี้นะครับให้เน้นไปที่ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดเป็นตัวเน้นนะครับเราขีดเส้นใต้ให้แดงๆส่วนหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดก็เป็นชุดรองลงไปนะครับเนาะแยกบนล่างให้ชัดเจนนะครับ หวยซองลับ ชุดสามตัวอย่างที่บอกนะครับเนาะหนึ่งศูนย์สี่กับหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับจัดไปนะครับเนาะ สองคู่ ก็มาที่ล่างนะครับล่าง เด่นห้ารองแปดนะครับแปดถึงมีครับเนาะพี่ชัย หวยซองลับงวดที่แล้ว ออกสามแปดครับงวดนี้เด่นห้ารองแปดนะครับ ดูที่จะออกตัวรองหรือออกตัวเด่น หรือตัว เด่นนะครับเนาะ เด่นห้ารองแปดจับคู่ศูนย์ห้า แปดเก้า หกห้านะครับ ศูนย์ห้าแปดเก้าหกห้า สามคู่นะครับเนาะ เน้นที่ศูนย์ห้าแล้วก็แปดเก้าเลยนะครับเนาะสองคู่ สามคู่นี้เน้นให้สองคู่นะครับเนาะคือ ศูนย์ห้าแปดเก้า ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่หนึ่งธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับช่วงนี้ออกตรงกับวันอาทิตย์นะครับเนาะ นอนลุ้นกันที่บ้านเลยงวดที่แล้วก็ลุ้นกันที่บ้านนะครับเนาะงวดนี้ ขอให้ถูกหวยรวยเงินนะครับเนาะ เพราะว่าจะปีใหม่ครับเนาะมีเงินเที่ยวปีใหม่ไปด้วยกันครับเนาะสัญจรก็ฝ่าสัญจรไปให้ได้นะครับ สัญจรก็ ไม่ต้องกลัวนะครับเนาะลุยเลย ฝ่าสัญจรไปเลยหรือใครมีข้อมูลที่ดีก็จัดไปนะครับเนาะเกี่ยวกับสัญจรโน่นนี่นั่น ก็ลองดูนะครับเนาะลองดู หวยซองลับเป็นทางเลือกนะครับใครชอบจัดเลยงวดที่แล้วเข้าล่างครับเนาะเข้าแปดสาม เข้าแปดสามตัวกลับนะครับเนาะแปดสามสามแปดตัวกลับ เที่ยวนี้ลุ้นไปด้วยกัน ที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดหวยซองลับจะเข้าบนมากกว่าล่างนะครับเนาะถ้าจะไม่ผิด แต่เที่ยวนี้เป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับเนาะถูกเฮงๆรวยๆถูกหวยไปด้วยกันนะครับเนาะมีตั้งเที่ยวปีใหม่ รับโบนัสก่อนปีใหม่เลยนะครับเนาะก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ